ค่ตรงนี้เองทุกคนมีจิกแค่ขุมเดียว ลูกหนูเยอะนะคะทุกคนลูกหนูเยอะ โพดขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราเราให้ดูข้าวโพดที่เราปลูกใหม่นะไม่มีหนู อันนี้เราก็ปลูกใหม่ตรงนี้เราก็ปลูกใหม่นะเราให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจให้เรา ไม่เพราะว่าแบตก็จะหมดเนาะ อันข้างบนนี้เราปลูกพริกข้างบนนี้เราปลูกพริก ข้างบนนี้เราปลูกพริกนะโอเคนะบ๊ายบาย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งดวงตาที่เข้ามาชม เนาะก็ให้ทุกคนดูนะ ไม่มีหนูจิกเลยเกิดแคบทุกขุมเลยมีจิกอยู่ เนาะสะสมไปเป็นปีก็คงจะได้เยอะอยู่ว่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะส่งกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ ไม่เกิดทุกขุมเลยนะคะ เนาะก็จะพาทุกคนมาชมดูค่ะแทบจะไม่มีหนูใจ แต่เราไม่ผ่านเราก็ดีใจนะคุณพิมพ์สอนเราไปดูใน เรียวเรียวเนาะ อันนี้เราก็ปลูกใหม่ตรงนี้เราก็ปลูกใหม่นะเราให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนดูเนาะเพราะช่วงเย็นไม่ได้เจอกันเลย เราเอาแค่ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนดูเนาะเพราะช่วงเย็นไม่ได้เจอกันเลย เราเอาแค่ เท่าทำได้ เท่าที่เราทำนะคะทุกคนทำได้เท่าที่เราทำจะพาทุกคนมาดูข้าวโพดนะคะทุกคนอันนี้เพชรปลูกใหม่นะคะทุกคนเกิดทุกขุมเลยค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งดวงตาที่เข้ามาชม เนาะก็ให้ทุกคนดูนะ ไม่มีหนูจิกเลยเกิดแคบทุกขุมเลยมีจิกอยู่จะพาทุกคนมาดูข้าวโพดนะคะทุกคนอันนี้เพชรปลูกใหม่นะคะทุกคนเกิดทุกขุมเลยค่ะทุกคนค่ะนะเพราะว่าเราต้อง มาให้น้ำข้าวโพดเนาะพรุ่งนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นวันนี้เราก็ ไปตลาดนั่นแหละโพดขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราเราให้ดูข้าวโพดที่เราปลูกใหม่นะไม่มีหนู เนาะสะสมไปเป็นปีก็คงจะได้เยอะอยู่ว่ะ แต่เราไม่ผ่านเราก็ดีใจนะคุณพิมพ์สอนเราไปดูใน เรียวเรียวเนาะโคตรขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราเราให้ดูข้าวโพดที่เราปลูกใหม่นะไม่มีหนูได้ไลฟ์สดเลย ข้อมูลก็เต็ม ถ่ายถ่ายรูปภาพก็ไม่ได้แล้วข้อมูลก็เต็มตื่นเต้นมากมายหนูก็ไม่จิกด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้น นางเกิดใหม่อย่างสวยเลย แทบจะไม่มี ไม่มี หนูจิกเลยแล้วอ่ะเนาะเมื่อเดือนที่แล้วน่ะปลูกสามรอบก็ไม่เกิดทุกคนปลูกสามรอบก็ไม่เกิดเที่ยวนี้เกิดให้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะ ให้ทุกคนดู ตื่นเต้นนะเพราะว่าเที่ยวที่ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจให้เรา ไม่ได้ไลฟ์สดเลย ข้อมูลก็เต็ม ถ่ายถ่ายรูปภาพก็ไม่ได้แล้วข้อมูลก็เต็มเพราะว่าแบตก็จะหมดเนาะ อันข้างบนนี้เราปลูกพริกข้างบนนี้เราปลูกพริก ข้างบนนี้เราปลูกพริกนะไม่รู้อ่ะน่าจะ จะประมาณร้อยกว่านี่แหละแต่ก็ภูมิใจอยู่นะ ที่เปลียวได้ได้เหรียญอยู่ ไปตลาดจะไปซื้อปุ๋ยมาใส่รองพื้นปรากฏว่าเป็นวันอาทิตย์เราลืมไปว่าวันอาทิตย์ เลยเกิดแคบทุกขุมเลย สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ตอน เราให้ดูขุมก็ <laughs> เราตีเดียวอ่ะเราก็ได้เหรียญอยู่นะเราได้หลายเหรียญอยู่นะ เราได้นะเพราะว่าเราต้อง มาให้น้ำข้าวโพดเนาะพรุ่งนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นวันนี้เราก็ ไปตลาดนั่นแหละเต้นตื่นเต้น นางเกิดใหม่อย่างสวยเลย แทบจะไม่มี ไม่มี หนูจิกเลย สู้สู้เด้เดี๋ยวก็ผ่านวันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไรเลย เราไม่ได้ขึ้นเลยช่วงหกโมงขอบคุณนะคะเพื่อนสาว สู้สู้เด้เดี๋ยวก็ผ่านวันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไรเลย เราไม่ได้ขึ้นเลยช่วงหกโมงขอบคุณนะคะเพื่อนสาว เลยเกิดแคบทุกขุมเลย สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ตอน เราให้ดูขุมก็ <laughs> เราติดเกิดทุกขุมเลยนะคะ เนาะก็จะพาทุกคนมาชมดูค่ะแทบจะไม่มีหนูจิก เนาะสะสมไปเป็นปีก็คงจะได้เยอะอยู่ว่ะ โอเคนะบ๊ายบาย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สู้สู้เด้เดี๋ยวก็ผ่านวันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไรเลย เราไม่ได้ขึ้นเลยช่วงหกโมงขอบคุณนะคะเพื่อนสาว เพราะว่าแบตก็จะหมดเนาะ อันข้างบนนี้เราปลูกพริกข้างบนนี้เราปลูกพริก ข้างบนนี้เราปลูกพริกนะเต้นตื่นเต้น นางเกิดใหม่อย่างสวยเลย แทบจะไม่มี ไม่มี หนูจิกเลยเพราะว่าแบตก็จะหมดเนาะ อันข้างบนนี้เราปลูกพริกข้างบนนี้เราปลูกพริก ข้างบนนี้เราปลูกพริกนะไม่รู้อ่ะน่าจะ จะประมาณร้อยกว่านี่แหละแต่ก็ภูมิใจอยู่นะ ที่เปลียวได้ได้เหรียญอยู่ เลยเกิดแทบทุกขุมเลย สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ตอม เราให้ดูขุมก็ <laughs> เราติดเนาะ ให้ทุกคนดู ตื่นเต้นนะเพราะว่าเที่ยวที่ตื่นเต้นมากมายหนูก็ไม่จิกด้วย แคบทุกขุมเลย ไลฟ์สดแค่สามนาทีนะคะทุกคนสามนาทีไม่เอาเยอะนะคะไม่ได้ไลฟ์สดเลย ข้อมูลก็เต็ม ถ่ายถ่ายรูปภาพก็ไม่ได้แล้วข้อมูลก็เต็มดูว่านาทีรถไหมเรายังไม่ได้เข้าไปดูเลย เรายังไม่ได้เข้าไปดูเลยจะพาทุกคนมาดูข้าวโพดนะคะทุกคนอันนี้เพชรปลูกใหม่นะคะทุกคนเกิดทุกขุมเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปตลาดจะไปซื้อปุ๋ยมาใส่รองพื้นปรากฏว่าเป็นวันอาทิตย์เราลืมไปว่าวันอาทิตย์ เนาะ ให้ทุกคนดู ตื่นเต้นนะเพราะว่าเที่ยวที่โอเคนะบ๊ายบาย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สู้สู้เด้เดี๋ยวก็ผ่านวันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไรเลย เราไม่ได้ขึ้นเลยช่วงหกโมงขอบคุณนะคะเพื่อนสาว แคบทุกขุมเลย ไลฟ์สดแค่สามนาทีนะคะทุกคนสามนาทีไม่เอาเยอะนะคะ เนาะ ขอบคุณนะคะส่งกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ ไม่แคบทุกขุมเลย ไลฟ์สดแค่สามนาทีนะคะทุกคนสามนาทีไม่เอาเยอะนะคะสามนาทีนะคะเพื่อนจ๋าเราเอาแค่สามนาทีเราไม่มีเวลาพอค่ำแล้วเราจะไปให้น้ำเข้าโอเคนะบ๊ายบาย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งดวงตาที่เข้ามาชม เนาะก็ให้ทุกคนดูนะ ไม่มีหนูจิกเลยเกิดแคบทุกขุมเลยมีจิกอยู่ตื่นเต้นตื่นเต้น นางเกิดใหม่อย่างสวยเลย แทบจะไม่มี ไม่มี หนูจิกเลยเต้นตื่นเต้น นางเกิดใหม่อย่างสวยเลย แทบจะไม่มี ไม่มี หนูจิกเลยโพดขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราเราให้ดูข้าวโพดที่เราปลูกใหม่นะ